เกือบแย่ค่ะ เพราะมัวแต่รอฟันแท้ขึ้นครบแล้วค่อยมาจัดฟัน น้องมีปัญหาฟันล่างคร่อมฟันบนค่ะ แล้วก็ฟันเขี้ยวเนี่ยซ้อนไปไกลเลย เพราะมีความเข้าใจว่าฟันแท้ต้องขึ้นครบก่อนค่ะ ถึงจะเริ่มจัดฟันได้ ยังโชคดีนะคะ ที่เคสนี้ฟันล่างคร่อมฟันบนไม่มาก เคสฟันล่างคร่อมฟันบนเนี่ยค่ะ หลาย ๆ เคสเนี่ยคุณหมอจะรักษาโดยการกระตุ้นขากรรไกรบนออกมาทางด้านหน้า ซึ่งระยะเวลาที่เหมาะสมค่ะ ที่เราจะกระตุ้นการเจริญเติบโตของขากรรไกรบนเนี่ยก็อยู่ประมาณ 8 ปีถึง 10 ปี ถ้ามาช้ากว่านั้นค่ะ จะเป็นการดึงฟันออกมาทางด้านหน้าค่ะ กระดูกขากรรไกรเนี่ยจะไม่ค่อยเคลื่อน หมอเลยต้องวางแผนนะคะ เป็นการจัดฟันเพียงอย่างเดียวค่ะ ไม่สามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตของกระดูกได้แล้วค่ะ แม้ว่าน้องมาช้าค่ะ แต่ก็ยังมาอยู่ในช่วงที่ยังมีการเจริญเติบโตอยู่นะคะ เคสนี้คุณหมอแก้โดยใช้เครื่องมือค่ะ ในการดึงฟันออกมาทางด้านหน้า แล้วก็ขยายขากรรไกรออกค่ะ โดยไม่ต้องถอนฟันเลยนะ ก็สามารถแก้ฟันล่างคร่อมฟันบนได้ ฟันเคี้ยวที่ซ้อนอยู่แล้วฟันแท้ที่ไม่มีที่ขึ้นอีกซี่หนึ่งก็สามารถออกมาเรียงได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องถอนฟันออกไปเลย ถ้ามาช้ากว่านี้ค่ะ ไปกันใหญ่แน่ๆ น่าจะต้องมีเครื่องมือเสริมเยอะมากเลยค่ะ และผลลัพธ์ก็ออกมาไม่ดีด้วย แต่ถ้าน้องมาเร็วกว่านี้ค่ะ จะบอกว่าเคสจะออกมาสวยกว่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาได้เลยค่ะ คุณหมอเอมี่เฉพาะทางด้านจัดฟันค่ะ